ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาต่อกันไป ในเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก แต่ความจริงในวันก่อนมาหยุดยั้งอยู่ตอนที่โชชกเข้าไปใกล้อาสมของพระเวสสันดร แล้วก็พักนอนอยู่หนึ่งคืนแกคิดว่าบรรดาสตรีจะมีความตระหนี่ในการให้ทาน ทั้งทั้งเพราะทั้งนี้เพราะว่าแกจะต้องการขอสองกุมารมันไม่ใช่ของอื่น เป็นเลือดเนื้อชาเชื้อไขถือว่าเป็นเลือดภายในกายของพระนางมัทรี อย่างนี้จะถึงว่าอิสตรีเป็นคนเหนียวแน่นตระหนี่ในการบริจาคทานมันก็ไม่จริง ความจริงชูชกนี่คิดผิดแต่ว่าถูกสำหรับแก แกคาดคะเนถูกว่าการขอสองกุมารนี่มัทรีไม่ให้แน่ แต่ถ้าว่าวาจาที่กล่าวว่าบรรดาสตรีมีความตระหนี่นี่ไม่จริง เราจะเห็นว่าเวลานี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายและหญิง ที่บำเพ็ญกุศลกันมากๆนั่นก็คือสตรี เราจะดูได้ว่าการบริจาคทานก็ดี นักเสียสละใดๆก็ดี หรือว่าการบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีในศาลาวัดหนึ่งหนึ่ง เราจะเห็นว่ามีผู้ชายนี่มีอยู่ไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของผู้หญิง ในการที่ใส่บาตรกับพระตามหน้าบ้านก็เหมือนกัน ก็น้อยรายที่จะมีผู้ชายมายืนใส่บาตรส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง และการสังคมสงเคราะห์ต่างๆเวลานี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของผู้หญิง ผู้ชายมีก็จริงแหละแต่ถ้าว่าปริมาณน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอาตมาเห็นจริง เพื่อการสงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร คนที่ติดตามไปนั้นส่วนใหญ่จริงๆเป็นผู้หญิง เปอร์เซ็นต์ของผู้ชายน้อยจริงๆและผู้กระทำผลงาน อย่างไปที่แม่ฮ่องสอน งานเข้าของเขามากที่ต้องขนขึ้นรถ คิดว่าของนี้ถ้าอยากขนขึ้นหมด ก็ต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง แต่ว่าที่ไหนได้ ลูกสาวลูกชายส่วนใหญ่เป็นลูกสาวหลายสิบเปอร์เซ็นต์เกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์และเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานกันประเภทวิ่งจัดการจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ นี่จะเห็นว่าตีตาชูชกแกดูเนี่ยมันดูผิดคิดว่าผู้หญิงเป็นคนตนี แต่ความจริงถ้าจะมองกันไปดูอีกที ว่าบนสวรรค์ยิ่งกามาวจรสวรรค์เนี่ยเทวดาหนึ่ง มีนางฟ้านับหมื่นนับแสน ไอ้มีการนางฟ้านับหมื่นนับแสนนี่ไม่ใช่ว่าเทวดาเจ้าชู้มีเมียตั้งหมื่นตั้งแสนมันไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าบริวารก็เป็นบริวาร หมายความเทวดาไม่ยกฐานะบริวารขึ้นเป็นภรรยา แต่ได้ว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นท่านเป็นคนใจบุญใจกุศล เมื่อตายจากคนจึงเป็นนางฟ้านี่เห็นไหมล่ะมากเยอะ ถ้าท่านไม่มั่นใจความรู้ในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามี จงพยายามปฏิบัติตามหลักสูตรที่องค์สมเด็จพระจินสีสอนไว้คือหนึ่ง ทำทิพยจักขุญาณให้ปรากฏ หรือสอง ทำอภิญญาให้ปรากฏ เห็นว่าคำตรัสวาจาที่ตรัสขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ที่ว่าเทวดามีจริงพรหมมีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริง ท่านจะเห็นจริงทุกอย่าง จงอย่าใช้เฉพาะมันสมองที่ประกอบด้วยของโสโครก เอามานั่งวิจัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะไม่เห็นจริงท่านจะไม่รู้จริง มันจะกลายเป็นว่าเรากลายเป็นตุ๊กตาหิน ที่ปราศจากมันสมอง เอาว่ากันต่อไปทิ้งมันแค่นี้ใครอยากสงสัยก็สงสัยไป เป็นนั้นว่าในคืนวันนั้นพระนางมัทรีก็ทรงพระสุบินคือฝัน ว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างดำร่างละร่างกายกำยำใหญ่โตมาก นุ่งผ้ากาสาวพัด ผ้ากาสาวพัดแบบพระ ทัดดอกไม้แดง มือถือดาบบุกรุกเข้ามาในบรรณศาลา แล้วก็จับพระนางทิชดาแล้วก็ฉุดกระชากลากออกมา ผลักพระนางให้ล้มนอนหงายลงไปบนแผ่นดิน แล้วก็ควักเอาพระเนตรทั้งสองข้าง ตัดเอาพระพาหาคือแขน ซ้ายและแขนขวา แล้วก็ผ่าพระอุระล้วงเอาดวงหทัยคือดวงใจไป เมื่อฝันจบก็ปรากฏว่าพระนางสะดุ้งตื่นตกใจ ผวาพระวรกายสั่น ด้วยอำนาจของการฝันร้าย จึงได้รีบเสด็จไปหาพระเวสสันดรที่อาสมของพระองค์เพื่อทูล ขอให้ช่วยทำนาย นี่เป็นนั้นว่าแสดงว่าพระเวสสันดรกับพระนางมัทรีเนี่ยไม่ได้อยู่รวมอาสมเดียวกัน นี่คนเขียนหนังสือนี่เขาเขียนแปลกๆทำไมช่วยฤทธิ์เนี่ยชอบฤทธิ์ชอบรอนช่วยตัดช่วยถอนของจริงออก ทั้งนี้ก็น่ากลัวจะไม่แน่ใจเพราะท่านเองถ้าไม่สามารถจะรู้ได้จะเห็นได้ ก็เลยคิดว่าหนังสือที่ได้กล่าวไว้เลิศเลยเกินความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ที่ญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงที่กล่าวมาแล้วว่าพระพุทธศาสนาที่จะเสื่อม พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีใครเขาทำให้เสื่อม นอกจากลูกตถาคตคือวิสุภิสุณีอุบาสกอุบาสิกา นี่แหละที่จะผู้ทำลายพระพุทธศาสนาให้พินาศไป เวลานี้ฟังกันไปให้ดีเถอะ ผู้มุ่งทำลายพระศาสนานะมีศักดิ์ศรีนะ ถ้าเป็นคนกระจอกก็ก้อยทำลายพระศาสนาไม่ได้ จะต้องเป็นคนมีศักดิ์ศรีใหญ่หรือมีชื่อเสียงพอสมควร จึงจะเข้ามาทำลายจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าได้ ฟังกันไปดูกันไปแล้วก็จะเห็น คุยกันต่อไปเรื่องของเราเรื่องของเขาช่างเขา เมื่อเข้าไปหาพระเวสสันดรอย่างอาสมแล้วเพื่อให้พระเวสสันดรช่วยทำนายทายทัก ว่าฝันนี่มันร้ายพอดู พอเสด็จไปถึงก็ทรงเคาะประตูทั้งทั้งที่ยังไม่สว่าง ตอนนี้พระเวสสันดรแปลกใจ ดีไม่ดีคิดว่าพระนางมัทรีจะจับพระเวสสันดรสึกกันตรงนี้แหละ พระเวสสันดรจึงได้ทรงตรัสถามว่านั่นใคร ใครมาเคาะประตูในเวลาค่ำคืนตอนนี้แหล่เขาร้องเพราะนะและนี่ไม่ใช่แหล่ พระนางสัตพระนางมัทรีที่ได้กราบทูลว่าเกล้ากระหม่อมฉันมัทรีพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดรแปลกใจว่าเอ๊ะนี่มันยังไงกันนี่ เวลานี้มันยังไม่สว่างพระนางมัทรีน่ากลัวจะมีอารมณ์ค้างเสียมั้ง จึงได้ตรัสออกไปว่าเอ๊ะนี่เธอมัทรี ลืมกติกาสัญญากันแล้วหรือ ว่าเราจะไม่ไปหามาสู่กันในเวลาค่ำคืน ถึงแม้ว่าเราจะจะมาหาเราในเวลาไม่สมควรเช่นนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ไม่ดีนะแม่มัทรีนะ ความจริงในป่าแบบนั้นไม่มีอะไรถ้าใจชั่วสิอย่างกลางวันกลางคืนมันก็ไม่แปลก ได้คนเป็นสามีพันยีมาสาพัญญาสามีกันมาก่อน แต่ถ้าว่าพระเวสสันดรท่านทรงเคร่งครัด ในข้อวัดปฏิบัติ ถือว่าเวลาราตรีสตรีไม่ควรจะมาหา แต่ความจริงแล้วว่าจะมาหามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่มีความสำคัญ แต่นี่เป็นเรื่องของท่านท่านปรารถนาเพื่อพระโพธิญาณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเข้มข้นหมด ต่อไปองค์สมเด็จพระบรมสุคตคือพระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสว่าพระนางมัทรีได้กราบทูลว่า พระท่านมาท่านทูลกระหม่อมแก้ว นี่หม่อมฉันฝันร้ายเหลือเกินพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดรจึงถามว่าถ้ากันนั้นก็จงอยู่ข้างนอก แล้วจึงบอกมาว่าให้แจ่มแจ้งว่าความฝันของเท่าเจ้านั้นเจ้าฝันเป็นประการใด พระนางกลับมัทรีเนี่ยกราบทูลบรรยายความฝันร้าย อย่างที่ประทับ บอกทั้งหมดตามที่กล่าวมาแล้ว นะ เป็นว่าเมื่อเมื่อพระเวสสันดรได้ทรงสดับ ก็ทรงดำริว่า ถ้าเราจะบำเพ็ญทานบารมี หรือเป็นว่าเราจะได้บำเพ็ญทานนะเราจะมีโอกาสได้บำเพ็ญทานบารมี พรุ่งนี้จะมีคนมาขอสองกุมาร เราจะปลอบพระนางมัทรีหายกลัวแล้วก็กลับไป นี่หมายความว่าวันพรุ่งนี้จะต้องมีคนมาขอสองกุมาร แต่หากว่าเราจะพยากรณ์ความฝันของพระนางมัทรีให้ตรงไปตรงมานี่ การบำเพ็ญทานบารมีคราวนี้จะต้องไม่เกิดผล ฉะนั้นนี่ก็มีความจำเป็นจะต้องพูด เรียกว่าพูดให้ ปรับจากหน้ามือเป็นหลังมือเขาว่าเถอะนะ จะไม่พูดตรงไปตรงมาในหนังสือนี่ทำไมเขียนไว้ให้ละเอียดนะเขาความจริงบาลีเขาว่าละเอียดจริงๆและยังได้ทรงตรัสว่าดูก่อนแม่มัทรีที่รัก ความฝันของเธอที่ว่าร้ายน่ะ แต่ความจริงมันไม่ใช่ฝันจริงๆหรอกนะ มันเป็นเพราะธาตุพิการ เธอน่ะอยู่ในพระราชฐานไม่มีการเหนื่อยอ่อนมาก่อน เวลานี้เธอต้องมามาปฏิบัติที่ชื่อว่าพระเวสสันดร ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยอ่อนอยู่ตลอดวัน เวลาสถานที่นอนก็ไม่มีความสำราญเหมือนในพระราชนิเวศ นี่ความฝันที่น้องฝันมานี่ไม่ใช่เหตุร้ายอย่ากลัวเลยเรื่องฝัน จงบอกจงสงบอกสงบใจกลับไปยังกุฎีเสียเถิด ฝันนี้ไม่ใช่ฝันร้ายมันฝันฝันว่าธาตุพิการ ในหมายความว่าถ้าท้องมันกำเริบแล้วก็การฝันมันก็ไม่ตรงไปตรงมา เมื่อเวลาที่พระเวสสันดรทรงพยากรณ์อยู่นั้นก็เวลาเป็นก็พอดีเวลาสว่างแจ้งพอดี พระนางมัทรีก็ทรงจัดแจงทำกิจวัตร เรียกว่ากิจทุกอย่างทำเสร็จหมด แล้วก็ทรงสวมกอดพระราชโอรสและพระราชธิดา เล้าลมจูบหน้าจูบหลังจูบกระหม่อมด้วยอำนาจของความรัก พรางก็ประทานพระโอวาทว่าแม่จะเข้าป่าหาผลไม้เนี่ยนะลูกนะลูกรัก ระวังเนื้อระวังตัวอย่าได้ประมาท เมื่อคืนนี้แม่ฝันร้ายยิ่ง แม่ฝันร้ายยิ่งนักจะมีภัย อย่าพากันไปเร่งไกลพระอาสมนะลูกนะ กันแล้วก็ทรงพา พระราชกุมารทั้งสองเข้าเฝ้าพระราชสวามีแล้วก็ทูลว่า ข้าแต่สมมติเทพ ขอพระองค์อย่าทรงประมาทอาจจะมีภัยแก่ลูกรัก หม่อมฉันมีตกนักว่าจะมีภัย ขอได้โปรดกรุณาประทานความปลอดภัยแก่ลูกของหม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อตรัสฝากฝังดังนี้แล้วก็ทรงหิ้วกระเช้าแล้วก็ถือเสียม พระเนตรเปี่ยมไปด้วยน้ำอสุชนคือน้ำตา แล้วก็เข้าป่าหาเผือกหามันตำแนวไพรโอ้โห อันนี้เขาเรียกกันอะไรเนาะ ฝ่ายตาชูชกก็นึกคะเนอยู่ว่า พระนางมัทรีเวลานี้ก็คงจะเสด็จเข้าป่าไปแล้วจะมอนี่หมอนี่ก็เหลือเกิน คอยเวลาแกก็รีบออกจากที่พักมุ่งหน้าไปยังอาสมของพระเวสสันดร ซึ่งขณะนั้นพระองค์กำลังเสด็จประทับนั่งอยู่บนแผ่นศิลา พร้อมไปด้วยกุมารทั้งสอง พอพระองค์ทอดพระเนตรเห็นชูชกเดินเข้ามา ก็ทรงทราบได้ว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะได้บำเพ็ญทานบารมีที่ประสงค์ ทรงมีพระทัยเบิกบานและก็ตรัสว่าพราหมณ์เอ๋ย เชิญท่านเข้ามาเถิด แล้วก็หันไปตรัสกับพระชาลี หันกลับไปตรัสกับพระชาลีกุมารว่าพ่อชาลีลูกรัก โน่นดูเหมือนคนเดินมา ลักษณะท่าทางเหมือนจะเป็นพราหมณ์ พ่อรู้สึกดีใจ ลูกจงลงไปต้อนรับแกเข้ามาเถิด พระชาลีกุมาร เมื่อได้รับพระบรมราชโองการจากเสด็จพ่อ ที่กล่าวว่าหม่อมฉันเลยเห็นอะไรเห็นแล้วเหมือนกัน เหมือนกันพระเจ้าค่ะ ว่าคนนั้นเป็นพราหมณ์ ดูเหมือนว่าแกยังมีความต้องการจะมาขออะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแน่ แกเป็นคนแกก็เป็นแขกของเรา แกเป็นแขกของเราแล้วลูกจะออกไปต้อนรับพระเจ้าค่ะ ตาชูชกเห็นว่าชาลีวิ่งมา ก็เดาว่านี่แหละคือราชโอรสของพระเวสสันดร ควรที่เราจะข่มขู่ให้รู้จักกลัวเราเสียก่อนแน่ จะได้มันจะได้ไม่ลำบากในภายหลัง พอกุมารเอ่ยคำต้อนรับว่า พ่อพราหมณ์ ทรงย่ามทรงบริขารมาเถอะหนูจะช่วยรับ แกก็ขู่สำทับด้วยพรุสวาจาวาจาหยาบนะพรุสแปลวาจาหยาบ แกก็ขู่สำทับด้วยพรุสวาจาว่าไม่ ไอเด็กน้อยจงหลีกไป จงหลีกไปให้พ้น ไปเดี๋ยวนี้ อย่ามาขวางหน้าคนเดี๋ยวจะถูกทำร้ายอ่อนแน่ หมายแกมาอย่างกับสุนัขกินแตน เมื่อกุมารได้สดับอย่างนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะอีตานี่ช่างหยาบคายเสียจริงๆรูปร่างหรือก็อัปรักษ์เต็มด้วยบุรุษโทษทุกประการ ไอ้บุรุษโทษหมายความร่างกายของคนประเภทนี้มันไม่มีอะไรดีใครคบหาสมาคมแล้วก็มีแต่โทษ พลันตาตาแกก็เข้าไปถึงหน้าพระที่นั่งของพระเวสสันดร แล้วก็กล่าวเป็นคำสัมโมทนียกถาว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พระองค์ทรงเกษมสำราญอยู่ดีหรือพระเจ้าค่ะ พระเวสสันดร จึงได้ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ เรามีความสุขสบายดีไม่มีโรคภัยอันตรายใดๆรบกวน เชิญท่านเข้ามาในอาสมของเราเถิด เราขอต้อนรับท่านด้วยความยินดี ผลไม้ต่างๆทั้งน้ำผึ้งรสหวานของเราก็มีบริบูรณ์ เชิญท่านบริโภคตามความปรารถนาเถิด ตั้งแต่เรามาอยู่ป่านี้ยังไม่มีผู้ใดมาถึงที่อยู่เราเลย ท่านมีธุระประสงค์สิ่งใดหรือจึงได้มาเป็นแขกคนแรกของเราในสถานที่นี้ เมื่อพระเวสสันดรตรัสจบ โชชกก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงมาผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณ เกล้ากระหม่อมฉันมาก็เพื่อจะทูลขอสองกุมารทั้งสอง ขอพระองค์ได้โปรดทรงประทานแก่หม่อมฉันได้เถิดพระเจ้าค่ะนะ เอาแล้วแกก็เว้าซื่อๆนะ ความจริงก็น่านับถือก็เหมือนกัน ว่าไหนๆจะขอก็ขอกันเลย สำหรับพระเวสสันดรยังได้ทรงตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์เอ๋ย เรื่องการบริจาคทานแล้วเราไม่ได้หวั่นไหวเลย เอาเถอะเราจะยอมยกให้แต่ถ้าว่า ขณะนี้พระนางวสีผู้เป็นมารดา ยังไปหาผลไม้อยู่ในป่ายังไม่กลับ ถ้าจะกลับก็คงเป็นเวลาเย็น เชิญท่านพักสักหนึ่งราตรีก่อนเถิดนะฮะ ให้ค้างคืนด้วย เพื่อว่ากุมารทั้งสองจะได้รับการตกแต่งประดับประดาจากพระมารดาก่อน พอรุ่งเช้าแล้วจึงค่อยพา ไปนะ พอรุ่งเช้าแล้วท่านพราหมณ์จึงค่อยพาเด็กทั้งสองไป เป็นอันว่าเมื่อตาชูชกได้ฟังคำของพระเวสสันดรจึงได้กล่าวว่าข้าแต่ขัตติยะฤาษี ขัตติยะฤาษีหมายว่าฤาษีผู้เป็นกษัตริย์หรือกษัตริย์ผู้เป็นฤาษีนะ เกล้ากระหม่อมฉัน ไม่อยากจะพักอยู่ที่นี่ ถ้าอยากจะทูลลาไปซะในบัดนี้เพราะว่าพระมัทรี จะขัดขวางการบริจาคทาน เพราะขึ้นชื่อว่าสตรีนี้เป็นอันตรายแก่บุญของทายก และแก่ลาภของผู้จะรับทาน คำว่าทายกนี่แปลว่าคนให้ จะทำอันตรายบุญของทายกคือคนผู้ยกให้ แล้วก็เป็นทำลายลาภของบุคคลผู้รับทานด้วยคือผู้รับ กระหม่อมฉันไม่ขอพบพระนางมัทรี แต่อยากขอทูลลาไปบัดนี้ขอพระองค์ได้ทรงตรัสเรียกสองกุมารและกุมารี มาให้แก่ข้าพระเจ้าเถิดพระเจ้าค่ะน่ะแกมัดเฉยๆฮะ อยู่ๆแกก็มัดเอาเลยแกถือเป็นของแกเสียแล้วนั่นเป็นอย่างนั้นด้วยนะแปลกๆ คนนี้มันมีความเห็นไม่เสมอกัน เป็นว่าในเวลานั้นพระเวสสันดรจึงได้ทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น ก็ขอท่านจงพาสองกุมารตรงไปหาพระเจ้ากรุงสนชัยผู้เป็นอัยกา ท้าวเธอได้ทอดพระเนตรเห็นหลานรัก ซึ่งกำลังช่างพูดน่ารักน่าเอ็นดู ก็จะทรงมีพระทัยยินดีและจะพระราชทานทรัพย์แก่ท่านเป็นมาก ขอท่านจงพาไปทางนั้นนะ เอาละสิ ฟังดูที่ว่าชูชกจะไปหรือไม่ไปใครจะไป เมื่อชูชกได้สดับพระวาจาของพระเวสสันดรแล้วจึงได้กราบทูลว่าข้าแต่พระราชบุตรผู้ประเสริฐ กระหม่อมฉันถ้าทำอย่างนั้นก็คงไม่พ้นพระราชอาชญา โดยที่จะต้องถูกกล่าวหาว่าฉกชิงลักพาสงกุมารไป และอาจจะถูกขายให้เป็นทาสหรือก็ประหารชีวิตเสียก็ได้ กระหม่อมฉันกลัวที่สุดคือการจะถูกนางพรามณี คือมิตรดากลดาเอาว่า ไม่สามารถจะนำสองกุมารไปเพื่อรับใช้เป็นทาส นางจะด่าที่จนย่อยยับอย่างนี้แหละพระเจ้าค่ะ ไอ้ที่มานี่ความจริงไม่ได้ตั้งใจมาเองหรอกก็กราบทูลว่าอย่างนั้น ที่มาเนี่ยก็เพราะว่าเมียใช้มา นี่ระวังให้ดีท่านที่มีอายุมากคนแก่มีภรรยาสาว เขาว่าใครเล่าจะไม่รักแต่ระวังนะความรักมันเป็นภัย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่าปิยโตชายเตปิ ปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก และภัยอันตรายก็เกิดจากความรักแต่ความรักของพระเวสสันดรของนายชูชกนี่ มันไร้ผลเสียแล้วเพราะว่าชูชกมาออกจากบ้าน หลังจากวันนั้นไม่กี่วันนางอมิตดาก็เจอกันหนุ่มรูปหล่อ ตอนนี้หนุ่มรูปหล่อก็เลยพานางอมิตดาเปิดไปเสียแล้ว สำหรับชูชกผู้ใจแกล้วถ้ากลับไปคราวนี้ก็หมดแล้วเมียไม่เหลือ ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าภายหลังที่กล่าวแล้วว่าภายหลังอมิตดาถวายดอกไม้บูชาพระรัตนตรัย ดอกไม้ในดอกไม้ที่มีสีสดและสวยงาม จึงได้มีสามีหนุ่มตะวันหลัง เป็นนั้นว่าว่ากันต่อไปว่าพระเวสสันดรก็ทรงตรัสว่าถ้ากันนั้น ท่านจะพาสองกุมารไปไหนกันล่ะ ชูชกก็กราบทูลว่าจะขอเอาไปขายเฮ้ย และจะมอบให้เป็นทาสของมิตรดาพรามณีนะ ดีไหมบอกตรงๆจะไปขายด้วย และก็จะมอบให้เป็นทาสของนางมิตรดาพรามณีซึ่งเป็นภรรยาข้าพเจ้า เพราะนั้นว่าในขณะที่ทั้งสองคือชูชกกับพระเวสสันดร สั่งสนทนากันอยู่นั้นสองกุมารได้สดับดังนั้นก็ตกใจทำให้ใจหวั่นไหว จึงได้พากัน แอบหลังพระคันธกุฎี และก็เสด็จหนีเศร้าซอนไปตามพงรก ด้วยกลัวว่าตาชูชกจะตามมาจับตัว ให้ตกใจสั่นรัวไม่อาจที่จะแอบอยู่ในที่ใดๆได้ จึงได้พากันวิ่งไปทางโน้นแล้วก็กลับมาทางนี้ จนในที่สุดก็ถึงกับ ถึงขอบสระโปกขรณี จึงพากันลงไปในน้ำ เอาใบบัวปิดพระเศียรซ่อนพระกายประทับยืนยืนอยู่ในกระแสชน ในในสระนั้น หนังสือนี่ตัดเข้าไปสักนิดหนึ่ง เมื่อกี้นี้ว่าตามหนังสือหนังสือตัดไปนิดหนึ่ง เป็นนั้นว่าตามเรื่องจริงๆที่ละเอียดเขาท่านบอกว่าอย่างนี้ เวลาที่สองกุมารากุมารีคือกันหาและชาลี เมื่อได้ฟังตาชูชกกับพระเวสสันดรพูดกัน เป็นนั้นว่ามั่นใจว่ายังไงยังไงวันนี้นั้นก็ไม่พลาดจากมือของชูชก ทั้งสองจึงได้พากันวิ่งวกวนเวียนไปเพื่อปราศจากเพื่อต้องการจะหนี แต่ว่าพอไปถึงสระโปกรณี ก็แทนที่จะเดินเอาหน้าลง กลับเดินถอยหลังลงแสดงถึงรอยว่าไม่มีคนลงมาในสระโปกรณี แต่ว่ามีคนแต่ขึ้นจากปากสาจากสระโปกรณี การแสดงเช่นนี้จะให้ให้พระราชบิดาและทูชกมีความเข้าใจ ว่าทั้งสองนั่นท่านนั้นไซไม่ได้ลงไปสู่ปากสระโปกรณี นี่ความจริงเรื่องราวจริงๆเขาเป็นอย่างนี้นะ แต่หนังสือที่กำลังอ่านอยู่นี่ขาดไปแต่ก็ไม่เป็นไร ขาดก็เติมให้แต่เป็นว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นนั้นว่าการรับฟังในเรื่องนี้ เป็นพระเวสสันดรกับพระนางมัทรี หรือว่าชูชก จะมีโอกาสยกสองกุมารให้ไปได้หรือไม่ได้ เอาว่าไว้กันไว้วันหลังก็แล้วกันเพราะวันนี้มองดูเวลา เข็มยาวเข้าเส้นสามสิบนาทีพอดี ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี